สวัสดีแม่
ไปดีลูก
เอาได้คุยกับเพิ่นก็ได้
อ๋อ
สบายดีเด
สบายดี้คิดว่าเงิน
อโดย
บาท100เงิน100นี่ มันสิได้แค่ขีดของข้าวนะ
ต่อ100 บาทบ่มันแม่
เจ้า
มันเดี๋ยวนี้มัน ถ้าไล่เป็นเงิน 1,000 บาทนี่ก็สิถ้าไปตีเป็นเงินกีบเฮานี่ได้อยู่635,000 กีบมันก็เป็นบางมื้อครับบางมื้อบางเทื่อมันก็ลดบางมื้อก็ขึ้น เอาพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาประมาณบ่าย โมงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่บ้านแก้งหลวงเนาะพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายาม ทางอีหล่าน้องปูนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึงเนาะได้สำเร็จสร้างบ้านเฮือนซาน แต่ว่าก็มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะทางพ่อน้องเปียวกับพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ก็ยังคิดฮอดคิดถึง ก็ยังอยากพบเจอทางน้องเพิ่นอีกคือเก่าอยู่เนาะก็เลยว่าเอ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามทางน้องปูนานี่เด้อว่าซั่นเนาะ มาโลดพี่น้องเอ้ยเนาะจักเพิ่นปลุกสร้างอิหยังนี่พี่น้องเอ้ย กำลัง ขึงไม้ขึงตอกอยู่เนาะ ทางนี้ก็ ขัวหยังอันนี้เนาะป้ามหยังนี่แสบผู้หลังแท้ดิ <coughs> โอ้ โอ้ เฮ็ดหยังนี่ อ๋อ โกมักพริกบ่ ของแท้ดูได้นี่เนาะ ปิดจมูกพี่น้องให้บ่อยแล้ว อ๋อตัว โอ้ยเนาะแสดงว่ามีงานได้นี่ขัวมักพริกนี่เนาะ เอาสบายดีเด้อทั้งนั้น ป้าเด้อเนาะป้าบ่คือน้าสาว
น้าสาว
น้าสาวน้องปูนาเนาะ
โดย
อันนี้สิเฮ็ดหยังอันนี้นะเอ้ย
ว่าสิปลูกเรือนมื้ออื่นนี่
เฮือนเจ้าเองบ่
โดย
โอ้ โดยใช้อันเฮือนเจ้านอนปัจจุบันตอนนี้ได้ซะ
อยู่นี่
หลังน้อยๆนี่บ่
โดย
บัดนี้สิเฮ็ดไม้บัดนี้เนาะ
โดย
มันน้อยบ่ไหวเด้นี่เนาะ
โดย
แม่นบ่อันเขาเจ้ากำลังเริ่มขึงอันนี้บ่
โดยแม่นแหละ
อันน้อยๆนี่ปลูกจักปีแล้วซะอันอยู่นี่
3 ปีแล้ว
3 ปี
โดย
อยู่
3 ปีปลาย
นำกันจักคนก็
สอง
ยังบ่ทันได้มีลูกบ่
ยัง
ก็ยังสิเอาอยู่ลูกก็เนาะ
โดย มีพ่อปู่มาอยู่นำแต่ว่าเราบ่มีเงิน มีแต่ว่าข้อยบ่มีเงินอยู่แล้วเรานอนเรือนพ่อแม่
พอปู่
โดย
เอา ปู่ทางผัวบ่
โดย
สิมาอยู่นำเจ้า
โดย
ตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่นี่บ่
โดยแม่นแหละ2 เดือนแล้ว
มาอยู่นี่2 เดือน บัดนี้เฮือนมันหลังน้อยแล้วก็จำเป็นต้องเฮ็ดไม้บัดนี้บ่
โดย
อ้าวเนาะใช้พุกหม่องได้ซะเอ้ย ฮะ อันนั้น ม้างตัวนี้ออกบ่
โดยคันว่าปลุกแล้วแหละ คันสานอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ม้างออก
โดยยอมมื้ออื่นเนาะ
โดย
ใช้น้องปูนาอยู่บ่เนาะ
อยู่เฮือนนั่นแหละ
เป็นได้ซะเนาะเป็นอัน สังกะสกสังกะสีมีครบเบิดอยู่บ่นี่นะ
ยัง จักสิพอหรือบ่เงินดำ2 ล้าน
เงิน2 ล้าน
โดย ยันสังกะสียังบ่พอแป้นก็ยังบ่มี มีแต่สิตัดไม้ตัวนี้สานเอา
โอ้ สังกะสีผ้าแอ้มผ้ายางนี่เนาะผ้ากระจาดเนาะจังกันเนาะ
โดย
ยังบ่ทันมีอันนี้กันเนาะ
ยัง
คันสิเว้าก็เฮาให้ตั้งไว้ก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวย่างไปทางน้องปูนาก่อนเลยสิย่างพูดมาพวกมาพี่เด้อไปเด้อ กำลังคั่วพริกอยู่เนาะ เอามีตู้สบายดีมีตู้อยู่ดีมีแห้ง ฮะเนาะ สิปลูกสร้างใหม่เนาะอันนี้มันน้อยไปเนาะเอ้ย น่ะสิยับมาหม่องนี่แหละนี่เนาะ หม่องครึ่งนี่แหละนี่เนาะตั้งไว้นี่แหละเขียงตีนก็เอาอัน ดินดานเนาะเขียงตีนก็ตีนเสาเอานี่มาตั้งเอาพี่น้อง โอ้แบบตั้งเอาสิเลยนี่เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ เปิดภาพเปิดกล้องมากันนี่แหละพี่น้องเนาะกำลังเริ่มปลูกสร้างเนาะนี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึง โอ้เสาเนาะพุทธิโดนี่ ซอยกันอันนี้เนาะ เอาสบายดีเด้อเนาะ เอาทางหมอทงปูนาเนาะ มาอยู่นี่บ้านนี้เนาะ นี่ซอย ทางนอกเนาะ
บ่49เก่าบ่
นี่อันกาเกียมไว้ย่อมอื่นบ่นี่นะ หกบ่ หกเสาเนาะ ใช้ล่าอยู่บ่
อยู่เรือนนั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเฮือนใหม่แล้วลงมาเลยละบัดนี้เนาะ <laughs> เนาะเอา
ไม่วิกคือว่า
ว่าสิโอ้ดีอยู่เนาะเฮ็ดแจบคักดีเนาะ
โตไปซีบอนโต
เนี่ยต่อนี่ละไหมนี่เลย
เอาเนาะ มาเบิ่งทางนี้ก่อน เป็นจังไรเนาะว่านี่ก็เห็นโทรหาพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำจนบกอันนี้เนาะน้ำนองกะ คักและอันนี้เนาะ เฮ็ดพี่เด้อนี่ ฮะ โอ้
แม่โทรมาว่าคันบ่เสียงมาหาโทรเด้อ
ลงมาก่อนพี่ลงมาพี่ก็ได้ล่ะ ลงมาดูพี่ก็ได้ เนาะเนาะ อ่ะสบายดีพี่น้องอีกรอบนึงเนาะ
สบายดี นี่แหละแม่โทร
ไผนะ
แม่ได้โทรมาเด้
เอาบ่เชียงนี่ไม่นะ
หากก็มาแต่ หนกลางมัน
เพิ่นโทรมาแบบไรลูก
เพิ่นโทรมาว่าถามพ่อเสียงก่อนว่าเงินเท่าใด คันเงินแบบเงินบาทเด้เท่าใด คัน ซื้อเด้ ถามเบิ่งพ่อเสียงแล้วว่า
เดี๋ยวค่อยโทรก็ได้เดี๋ยวว่างก่อนก็ได้ลูก
วางกันบ่
คุยก่อนคุยก่อน
ไหน
แบบเพิ่นโทรมาแบบไรนี่นะ
เพิ่นโทรมาว่า คันเปลี่ยนเงินแบบเราใช้ส่วนตัวนี่แหละว่าคันเปลี่ยนเท่าใดว่าคันใดนะ แลกกับเงินบาทเด้เปลี่ยนเอา
เอาเป็นหยังคือถามบ่เสียงกันทั้งเจ้าทั้งพ่อกับแม่เจ้าบ่ฮู้ซั่นบ่ลูก
บ่รู้
เพิ่นอยากซอยเจ้าบ่หรือว่าแบบใด
อยากซอยจักและบ่จักคือกันแล้วเพิ่นว่าโทรบ่เสียงเด้อคันบ่เสียงโทรมา
แต่คันว่าพบเจอบ่เสียงเพิ่นสิถามบ่เสียงซั่นบ่
เลย
อ๋อโอเคบ่ยากดอกเนาะเดี๋ยวจักหน่อยจังโทรก็ได้ ถ้าลิ้นก่อนเนาะไผนี่เข้าได้หึงนะบ่นี่
หากก็เข้าวันนี้
โอ้
ยังบ่มี หยังยังบ่มีโมงบ่แล้วว่า
อิหยังก็
ยังบ่มีเด้ของเติมหยังเพราะว่า
แต่ว่าไฟนี่ยังบ่ทันได้มีบ่
มีแล้วเขาใช้แล้ว
ต่อไว้ซื่อๆ
โดยต่อไว้ซื่อ
ของเติงอันของเตยยังบ่ทันได้ลงแม่นบ่
ๆโดย
โอ้ แม่ยังแม่เจ้าเฮ็ดหยังใส่อยู่พุ่น
นะ
เราเฮ็ดกินหยังนะ
ตักน้ำเหลาเลย
ฮะ
บ่ฮู้น้ำเหลาเลยระวังมักถั่ว ถั่วปลูกเอาไว้เด้
ไปย่างไปเบิ่งน้ำสร้างเพิ่นก่อนก็ได้พี่น้อง ก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
ข้าวอยู่
บ่คือเก่าอยู่เนาะ
ยัง เลย
มาแต่ไสก็จะว่ากินนี่
หั้นก็มาแต่หน กลางมัน
ปลูกมัน
บ่
ขอดมัน
ตัดเด้
ตัด
ตัดแล้วก็หน
อ๋อตัดมัน
เลย ตัดมันปูแหละ
เนาะผู้เห็นรถตัดหยังก่อแม่เจ้า ไปน้ำกันซะบ่กับแม่เจ้ากะ
ไปนำกัน พ่อก็ไปนำกันหมดกับน้องดอกแก้ว
อ๋อสบายดีเอ้ยเด้อ ยังกินยังนะ
กินถั่ว
บักทั่ว
เลย
เนาะพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายาม เพราะว่าทางน้องเพิ่นโทรมาว่ามีผู้ใหญ่ อยากล้มน้ำ
เลย
เดี๋ยวจังหลังไมค์ก่อนเดี๋ยวไปเชียงสิโทรหาจังคุยกันก็ได้เนาะ
เลย
เนาะเอาลูกเอาขนมเด้อ
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวบ่มีหยังบ่เชียงก็มีแต่ข้าวต้มขนมนี่แหละเด้อ
เลย
ไว้แบ่งกันกิน อัน เพิ่นอันน้าสาวเจ้านี่เพิ่นสิปลุกมื้ออื่นเนาะ
เลย ลุงและสางนะ
ไผ
ลุงไง
ลุงไส
ลุงอยู่บ้านแก้งแปในติดน้ำเซ
เห็นไหมพอเฮือนเราก็หลังน้อยๆนึงอยู่หั่นก็เนาะ
เลย
ไปย่างไปดินพุ่นก็ได้ เป็นจังได๋รถถีบยังขี่ได้คือเก่าอยู่บ่
เฮ็ดได้อยู่
อันโทรศัพท์ได้ซะบ่ได้มีปัญหาหยังบ่
บ่ได้มี
มีแต่ว่าปัญหาก็ย้านแต่อันบ่มีเงินเติมเน็ตนี่แหละเนาะ
เลย
<laughs>
ก็ยังอยู่เงินเพิ่นแจ้งเติม ซื่อๆนะ
อ่ะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเขาเจ้าอันเฮ็ดอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไฟก็เข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
เลย
เหลือแต่ยังอันกงเตอพี่น้อง เนาะ ไผจะนั่งนี่ ว้าวไม่ใช่นี่
<laughs>
แม่น้องช้างบ่
เลย
อันนี้ก็เฮือนเรา ไม้คือว่าสมทบมาอยู่เนาะช่วงนี้ก็เงียบเลยพี่น้อง
เลย
เป็นไม้นอกกอกตาก็พอเราบ่ไปเก็บไว้แหละเนาะเลี้ยงคักซ้ำ ไงได้สิได้ปลูกเฮือนเรากับพี่น้อง เนาะบ่ได้มีทีมงานเข้ามา ถ่ายทำแล้วก็มันก็ ติแล้วพี่น้องเนาะเรื่องราวมันก็เงียบ จากผู้ใหญ่ที่เพิ่นสิมองเห็น เท่านั้นเองเนาะ
เบิดอะไรคิดจะได้ ไปเลยตัดอีเฮือนนั่นบ่ใส่
อืม
ไปคิดจะอะไร
จักขึ้นเลยเนาะ
อืม
เอากองไป
ก็ลาวจักและว่าเช้านอนนอนหนาว
ไผ
พอลาว แต่บ่ลาวว่าตอนนี้นอนอุ่นแล้วแหละได้เห็นไหม
อืม เพิ่นเข้ามาหาอยู่บ่ลูก
ขอวันนี้ เพิ่นมา
เมื่อวานนี่บ่
เลย
เออ อืมๆ เนาะกินมักพริกกินนี่รสแสบจมูกเลยกินนี่พี่น้อง
ติดกันไม่ใช่
อืม อ่ะกำลังสุมช่วยกันอยู่เนาะไปย่างมาพี่กันเลย เบิ่งพี่ละ เสาไม้อันนี้เนาะ เป็นจังใดเนาะน้ำนี่ยังบ่บกบ่น้ำนี่กะ ยังหลายคือเก่าบ่
บ่บก พยายามเดือนจิตนั่นหานะบก
ฮะ
พยายามแรงนะบก
อืม
นี่ก็ใกล้จะบกแล้ว
ใกล้เดี๋ยวได้นี่กะเนาะ
เลย
บ่แม่นเบิดเลยแถวนี้กะเนาะกินนี่
เลย
อืม อืม
คันเฮือนน้อยแล้วคันบ่มีเงินซื้อแล้วก็ใส่หินเอา
เอออันนี้บ่
เลย
หินเนาะมาแต่ไสนี่ลูก
หินเอามาแต่ น้ำเส
หินมาแต่น้ำเซ
เลย
เออโอ้อันนี้ห้องเด้นี่เนาะ
เลย
นี่เอาตัวนี้ห้องพี่น้องเอ้ย ห้องแล้วก็ตั้งขึ้น อืม เฮ็ดใหม่เนาะอันนี้มัน ว่าได้เนาะมันน้อยเนาะ
เลย
มันแคบพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ เออ เราอยู่นำกัน สองคนสิบ่
สองคนน้ำผักลาวงามแท้
ตะกี้คือว่าเราว่าปู่มานำมาอยู่นำซะบ่
เลยปู่ลาว ปู่พ่อ น้าบ่าวนี่แหละ
เรามาอยู่นี่ซะบ่
มาอยู่นำ เลย
เออ
แต่แม่น้าบ่าวเฮา เราติดคุกเด้
ไผน่ะ
แม่น้าบ่าวเฮานี่แหละ
แม่ลาวบ่าว
เลยผัวสาวเฮานี่แหละ
อ๋อผัวของทางอันน้าสาวเจ้านี่บ่
เลย
ติดคุก
เลยแม่
เราเป็นหยังคือติดคุก
จักแหละ บ่ฮู้คือกัน
เมียเราซั่นบ่
เลยเมียลาวแต่
เมียน่ะติดคุก
เลย เมียน่ะไปติดคุกแต่ผัวน่ะมาอยู่กับลูกเด้
อ๋อ เมียนั่นติดคุกบัดนี้ผัวน่ะบ่มี หม้องอยู่ก็เลยมาอยู่นำลูก
เลย
มาอยู่นำลูกไผ่เนาะมาอยู่นำน้าสาวเจ้านี้เนาะ
เลย เลย
เออ แล้วอยู่บ้านได้น่ะ
จักและ ไก่ด้วย
บ่ได้แม่นเขตนี้บ่
บ่ นี่คือกันแต่ จัก เท่าใดเด้ถามเบิ่งสาวแหล้วเอาจัก
อืม อืมก็เลยมาอยู่นี้บ่มีทางไปเนาะ
เลย
ที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำลูกนำเต้านี่แหละเนาะ
แต่ลูกชายก็มีผู้เดียวเด้
อืม ฮะ
ลูกชายก็มีผู้เดียว
เอามีผู้เดียวผู้ที่มาอยู่นำน้าสาวเจ้านี่บ่
เลย
เออ
แต่ผักเมื่อเช้างามแท้
ไส
นั่นเด้งามแท้
เราเฮ็ดเราขายบ่
บ่เฮ็ดกินซื่อๆแหละ
อืมป๊องามนี่เนาะนี่เนาะผักเทิม โอ
ผักเสริม
้ยนี่แหม
กินกับลาบปลาอันนี้ผักเสริม
อืม
กินกับ
คักนี่เนาะอันนี้เนาะ
ข้าวปุ้น
อืมเป็นเปียงอยู่พี่น้องเอ้ย คักแล้วอันนี้เนาะ
เลย
ผักเสริมผักอันนี้แหละเนาะกินกับลาบกินกับหยังต่างๆ
เลย
เอาแหละเนาะ
นั่นแหละมังมุดยังบ่ได้สุก
อืม อืม
คันได้สุกได้กินแหละมังมุด
สัญญาณมีอยู่บ่ลูก
นี่อยู่
เออเดี๋ยวอาจจะมายืนพี่ก็ได้มายืนพี่ก็ได้ เออเอา แม่เพิ่นน่ะเป็นคนอยู่ไสนะ
ว่าคนไทยคือกัน
เพิ่นโทรมาดิ้นนำเจ้าบ่
เลยแล้วเพิ่นว่าคันพอเสียงเข้ามาแล้วโทรแม่คุณเด้อ
อืมลองโทรเลยก็ได้ดอกเพราะบ่เสียงบ่ได้รู้กับทางแม่เพิ่น อาจจะเป็นทาง FC เพิ่นโทรมาดิ้นนำเรื่อยซั่นบ่
เลย
โทรดิ้นนำแม่เพิ่นได้ก็ได้ สัญญาณนี่มันยากยากเนาะ
เลย แต่ใครแน่
ใครอยู่มีโทรศัพท์แล้วก็พี่น้องก็ โทรมาลิ้นนำเนาะ
เลย
ทางผู้ใหญ่
เพิ่น ไปเบิ่งสวนทุเรียนก็ถ่ายแล้วก็ พา ไปเบิ่งและโทรมาแล้วก็พาไปเบิ่งสวนทุเรียนเพิ่น
อ๋อ อืมๆๆ
ฮัลโหล
สวัสดีแม่ นี่แหละ
ไปดีลูก
อืมเอาได้คุยกับเพิ่นก็ได้
อ๋อ
สบายดีเด
สวัสดี้
อโดย หากกมาฮอดเจ้า
กำลัง
อืม
กับ อันนี้อยู่
คันว่าเปิดกล้องนะมันสัญญาณบ่ค่อยมีเนาะ ถ้าเปิด ปิด
น้อง
อันน่ะปิดกล้องก็ได้ ปิดวิดีโอนะลูกปิดให้เพิ่นปิดวิดีโอนะสัญญาณมันจังดี
ปิดกล้องก็ได้แม่
มันสัญญาณมันจะขาดสัญญาณบ่ค่อยดี
โดย สัญญาณ มันบ่ค่อยดี
อ๋อเก่งแล้ว
นะ
ไม่บอก
ปิดรถเจ้าก็ปิดนี่กดปุ่มนี้วิดีโอนี่ปิดรถ
นี่
โอเคบัดนี้แล้วคือถามเพิ่นกับแม่เพิ่นว่าจังได
ว่าพ่อแจ้งว่าถามแม่ว่าจั่งใดว่าจะถามว่าเงินบาทเขาเปลี่ยนเงิน แบบเงินเราใช้นี่ เด้
อ๋อ ว่าจะถามว่าอัน เงินเงินบาท100เงิน100นี่ มันจะได้แค่ขีดของข้าวนะ
อัน ต่อ100 บาทแม่มันแม่
เจ้า
มันเดี๋ยวนี้มันถ้าไล่เป็นเงิน 1,000 บาทนี่ก็สิถ้าไปตีเป็นเงินกีบเฮานี่ได้อยู่635,000 กีบมันก็เป็นบางมื้อครับบางมื้อบางเทื่อมันก็ลดบางมื้อก็ขึ้นแต่ว่าเต็มที่มันก็สิอยู่ประมาณคงที่นี่แหละครับประมาณ630,000หรือว่า135,000ต่อ
อ๋อ
1,000 บาท100ก็สิประมาณ60หรือว่า70,000
จ้ะจ้ะ
กีบนี่แหละครับมันเว้ายากครับเรทเงินเรทคือเรทขึ้นเรทลงเพราะว่ามันบ่ได้ถาวร
แต่ถามว่าอันนั้นมันขึ้น พันกีบนี่ 10,000เนี่ย
อันใดก็ครับผม
เงิน10,000กีบ กีเป็นเงินบาทนี่จักบาท
ต้องหารลบเอานั่นแหละแม่เพราะว่ามัน100มันก็ประมาณ60 70,000 กีบนี่แหละครับผม ต้องหารลบไปเรื่อยๆ เพราะผมก็ครบบวกลบคูณหารก็บ่ค่อยเก่งปานใดเพราะมันไล่ตามเดทถ้าเดทแบบถาวรนี่มันก็ง่ายอยู่เฮาไล่มันยากครับ
จ้ะ
ครับ
ถาม ซื่อๆนะ
อ๋อ
อืม
ครับผม
แม่แสงก็โทรมาอยู่ว่าคันบ่แสงมาแล้วก็โทรเด้อ
แล้วก็ไปน้องน้ำ
มันสัญญาณบ่ค่อยดีเนาะอยู่บ้าน
ไอ้เตี้ย
อันแม่อยู่จังหวัดใดกว่าครับผม
จังหวัดระนอง
อ๋ออยู่ระนอง โอ้ทุเรียนได้เนาะครับเนาะอยู่ภาคใต้เนาะครับเนาะ
จ้ะ ภาคใต้ อยู่ภาคใต้ประเทศ
อ๋อ
อยู่อำเภอละอุ่นอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อืม โอ้ครับผม
จ้ะตู้ไปเล่นน้ำห้อง นั่ง ที่ทางเรื่องอะไรวะ เป็นพูดอะไรที่
มันคือบ่ค่อยได้ยินเนาะ
ที่บ้านสายบุญ
ได้
มันสัญญาณอยากหลุดเลยครับงึกงักอยู่ <laughs>
อ๋อ
แต่ฝนตกเลยอยู่ลาวเราว่าเลย
อ่า หั้นแหละครับคันมีแต่ว่าคันแม่มีเวียกอิหยังใดก็โทรอบรมทางน้องปูนาก็ได้ครับผม
จ้าจ้า
เพราะมันแม่อยากรู้แต่เรตเงินนี่บ่ครับ
ก็ รู้ทุกอย่างเลยเพราะว่า
อ๋อ
เงินกันนะ บางทีอาจจะส่งเงินไปส่งให้น้องบ้าง แต่ส่งเงินกัน
ครับ ครับมันสัญญาณบ่ค่อยดีปานใดครับแม่เด้อนั่นก็เดี๋ยวอันจังโทรลมดินน้ำน้องปูนาใหม่ก็ได้เนาะครับเนาะ
น้อง จ้าจ้าจ้า
ครับ ครับแม่ครับผมครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า จ้า
ครับครับผม
สบายดีค่ะ
<laughs> มัน สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะคือเอาฮู้กัน
นี่แหละแม่แซงโทรมา
อืม
หลายสายอยู่นี่
อืม เดี๋ยวเราเพิ่นติดต่อหาบ่เสียงอยู่นั่นน่ะเพิ่น
เพิ่นติดต่อเลยบ่
เราเพิ่นคุยกับบ่เสียงอยู่
ใส่พอนะโทรมาตลอด
เนาะ เอาแหละเนาะก็เพิ่นยังฮู้เดทเงินซื่อๆดอกก็คือบ่เสียง่
โดยนี พอนี่ก็โทรมานี่ เพิ่นโทรมาว่าคันมาพอเสียง นี่
ไผ
พอดิ ว่ากันมาพอเสียงโทรมาเด้อ
ก็โทรบอกเพิ่นนั่นแหล้วลูกบ่ยากหรอก บ่เสียงเขามาหาแล้วยังอีกหลายมื้ออยู่ดอกเพื่อสิกลับบ้านก็มีหยังเพิ่มเติมจั่งใดก็ จั่งว่ากัน บ่ยากหรอก แต่ว่าให้เป็นแนวทางที่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ แนวทางที่บ่ดีเราก็บ่โอเคนำได้ <laughs> เนาะ เอาหั้นแหละเนาะโทรมาดิ้นมาแอ่นนำพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นเพิ่นก็เป็น FC ที่ติดตาม นาน เนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางอีหล่าเพิ่น พอบ่เชียงก็สิเดินทางลงไปเพิ่นแล้วนี่ไปเฮือนน้องไซเพิ่นแล้วบัดนี้พี่น้องก็ไปเยี่ยมไปยามน้องไซนำ เนาะเป็นจั่งใดเทพื้นบ้านเฮือนซานกัน ก็ไปเบิ่งนำกันอีกนั่นกันเนาะ
เลย
เอาแหละมีแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากรู้เงินเด่นเงินซื่อๆดอกลูกเด้อ
เลย
บ่ก็บ่นั่นหรอกเพราะว่าทางนี่เพิ่นก็บ่ฮู้เรทเงินพี่น้องเอ้ย ว่าเรทเงินก็มัน บ่ถาวรมือขึ้นมือลง เนาะ 1,000 บาทนี่สิได้อยู่ 630,000 กีบ หรือว่าบางมื้อก็ 635,000
เลย
มันขึ้นๆลงๆมันบ่ถาวรเนาะมันบ่คือแต่ใหม่แต่10 ปีขึ้นหลังพุ่น10 ปีขึ้นหลังนี่คือปีหนึงก็ยังอยู่ในเรทราคาเก่า100 บาทนี่ 25,000 กีบ หรือว่า 1,000 บาทนี่250,000 กีบ
โดย
มันไล่ง่ายๆเลยแต่ก่อนแต่ตะกี้แต่ว่าซุมื้อนี้มันบ่คือเก่า บ่คือเก่าก็เพราะว่าหยังสิ่งของสินค้า คือรู้กันแหละพี่น้องมันแพงแล้วก็มันเป็นสินค้านำเข้าแล้วเสียภาษีหลาย
โดย
เรตเงินมันก็ต้องปรับขึ้นปรับขึ้นปรับลง ตามราคานะพี่น้องเนาะ เราแจ้งไปก็ต้องแจ้งไปตามเรต แต่ว่าเอาแบบพอคร่าวๆหั้นแหละเนาะ ไปซะเนาะบ่เชียงเดินทางก่อนลูกเด้อ
โดย
ถ้าได้คันว่ามีหยังเพิ่มเติมจั่งใดบ่เชียงสิเข้ามาหาใหม่เด้อ
โดยว่าคันใส่ไฟนี่แล้วก็ว่าจะไป จะเฮ็ดห้องน้ำแหละเราเฮ็ดห้องน้ำ
โดยเอาแหละเนาะจังว่ากันพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่เชียงสิเดินทางไปต่อก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำมืดเนาะ
โดย
ไปอยู่ดีมีแฮงลูกอ่ะ
โดยสวัสดี
โอ้ยเอาตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
ไอ้ดอกพี่น้องมีหยังก็โทรหาโทรดิ้นนำ เนาะ ไปบัดนี้เนาะพุ่นละบ่เชียงบ่ได้เอารถเข้ามาเพราะว่าจอดไว้ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
สิโค้งไปพุ่นละบัดนี้เนาะ ทางน้องไซก่อนไปดิ้นทางน้องไซก่อนทางนั้นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นบ้านเฮือนซาน
โดย
มื้อใดสิขึ้นทางนั้นก็เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตถามไทยเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง เอาโอเคลูกเอาไม้มา ไปหาได้เด้อ ไปพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ่นละจังว่ากันเนาะคันมีหยังเพิ่มเติมจังใดก็ จะโรยแหละ โอ้เอ้าลูกสาวบ่
แม่นหลาน
หลาน ป้อนข้าวหลานเนาะ เอาเนาะ <laughs> เอ้ยเอาละพี่น้องเอ้ย เดินทางไปต่ออีกก่อนเนาะก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทั้งหลาเพิ่นเนาะ ลมหนาวเนาะ ไปเนาะเมื่อเชียงขอตัวเดินทางไปต่ออีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ